สวัสดีครับ ยังอยู่กันที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงค่ำๆยามเย็นนี้ผมจะพามาอัปเดตราคานะครับ ว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาบ้างมาขายที่เซฟวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ เริ่มต้นผมจะ เอาแค่ที่แบบว่ายังไม่ได้พาชมเนาะอันนี้ผมจะพามาดูช้างขาวก่อนครับ ก็ช้างขาวจะมีตั้งแต่อันนี้จะเป็นไม้ไข่ไซส์เล็กไซส์อย่างนี้นะครับลายดีนะครับ อย่างนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้หูช้างด่างขาวนะครับ ต้นละต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับนี่อันนี้ต้นที่สองนะครับ
เขาอยากรู้ว่า
แล้วก็ อันนี้ต้นที่สามนะครับ
เขาอยากรู้ว่าถ้าถ้าเลี้ยงไม่ถ้ามันเฉาอะ มันต้องทำยังไงอะหรอ
เฉาถ้าถ้าเลี้ยงไปมันมีอาการเฉาอย่างนี้บางทีช่วงลมหนาวอ่ะลมหนาวมาปะทะมันเป็นธรรมดาครับมันก็จะมีแบบว่าเฉาลงบ้างแต่ถ้าช่วงถ้าขนาดเนี้ยจริงๆถ้าอยากให้โตเร็วนะครับเอาถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วก็อบไว้เลยอย่างเงี้ยเขาจะใบเขาจะแบบ จะจะไม่โค้งจะไม่เฉา แล้วก็จะโตได้ไวด้วยถ้าอย่างพวกนี้ผมแนะนำเอาไปไปอบก่อนนะครับแต่ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องอบแล้วก็ได้อย่างนี้อย่างอย่างเงี้ยอยู่แล้วแน่นอนแต่ถ้าอย่างสองต้นเนี้ย คือต้องน่าจะต้องไปอบอีกสักนิดนึงนะครับอย่างพวกนี้ต้นละร้อยห้าสิบบาทครับ ลองเลี้ยงดูนี้เป็นไม้ไข่ครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นไม้ไข่เหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้โตแล้วนะครับอันนี้ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับช้างขาวนะครับ อย่างนี้จะเป็นช้างขาวนะครับ อ่าแล้วก็ขยับขึ้นมาจากไซส์นั้นมาเป็นไซส์นี้นี่นี่ช้างขาวไม้หน่อนะครับ นี่ช้างขาวไม้หน่ออย่างนี้อ่าอันอันนี้กำลังกำลังจะขึ้นหลอดอีกหลอดนะครับอันนี้มีสองใบกำลังจะขึ้นอีกหนึ่งหลอดนะครับสักสองสามวันนี้ก็น่าจะขึ้นแล้ว ต้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับอันนี้ห้าร้อยบาทนะ แล้วก็ จะขึ้นมาเป็นอีกไซส์หนึ่งก็คือจะเป็นไซส์นี้เลยครับ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับชำไว้นานแล้วนะครับนานไม่นานดูอย่างนี้ดีกว่าแน่โว้ยโว้ยหก รากทะลุกระถางแล้วเนาะเนี่ยจะเห็นรากรากวิ่งแล้ว อย่างพวกนี้อันนี้สียังไม่แห้งดีนะครับอันนี้ก็ด่างนะด่างด่างดีด้วยอันนี้ด่างแบบบอกเลยว่าด่างสเตียมากตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ราคาที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะครับแล้วก็ เป็น ไวโอลินสีทองด่างเขียวอย่างนี้นะครับต้นนี้สามร้อยบาท นี่ สวยๆเลยครับแล้วก็ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยไม้ยอดนะครับอันนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ ถ้าผมเลือกผมก็เลือกต้นใหญ่แหละ แล้วก็เดี๋ยวมานี่อันนี้อออดิบครับออดิบด่างขาวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ไงไหนๆก็ไหนๆแหละ แล้วก็เช่นเคยครับภูปีกนกที่หลายๆคนถามหาอย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะภูปีกนก ครับ add ไลน์หาผมแล้วส่งให้ดูเป็นทีละต้นได้ครับมีสามต้นสี่ต้นนี่แหละ คือ เอ่อไม้ที่สวนผมอะมีเยอะแต่ว่าแต่ละผมบอกไว้ก่อนแต่ละต้นอะความสวยจะไม่เหมือนกันนะครับ ช้าหมดอดนะครับ คือผมจะขายเป็นช่วงๆนะครับบางช่วงผมก็จะไม่เปิดขายเลยนะครับคือจะต้องรอฟอร์มให้มันโตได้ดีก่อนผมถึงจะเปิดขายนะครับแล้วก็มา มาที่อันนี้จะเป็นพวกกลุ่มของไม้มงคลนะครับ พวกตระกูลอโกนิมาเนี่ยจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะครับจริงๆที่สวนมีเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้เอามาแค่เท่าที่รถสามารถเข็นมาได้ เดี๋ยวแพนไปที่รถนิดนึงนะครับ นี่นะครับถ้าไม่ใช่ระดับมืออาชีพไม่สามารถจะเข็นมาได้ขนาดนี้นะครับสองชั้นนะครับมีอนาคตแนวโน้มจะทำสามชั้นนะครับ
อันนั้นมันสวนกล้วยไม้นะคะ
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทครับก็จะมี อันนี้จะเป็น อะไรวะส, สยามออร่าครับ มันจะมีมันจะเหมือนกับแสงเงินแสงทองกับสยามออร่าจะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้สยามออร่าครับห้าสิบบาท ตัวนี้เศรษฐีใหม่ครับวันนี้เศรษฐีใหม่ห้าสิบบาท รับทองนี่ก็ห้าสิบบาทเนี่ยอย่างรับทองเนี่ยมีหน่อมีอะไรก็มีนะนี่ต้นนี้ก็มีหน่อครับ รับทองต้นละห้าสิบบาท อัญมณีขาวอัญมณีแดงห้าสิบบาทตัวนี้อัญมณีแดงอัญมณีขาวผมไม่ได้เอามา แล้วก็ อันอันนี้อะไรวะรวยร้อยล้าน รวยร้อยล้านอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทครับแล้วก็เสริมทรัพย์ เสริมทรัพย์ห้าสิบบาท แล้วก็ อาโกนิมาเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
บีโกเนีย
บีโกเนียครับ <laughs> เออบีโกเนียอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือน่าถ้าคนที่เคยซื้อพวกเล่นพวกบีโกเนียอยู่จะรู้ว่าจริงๆไม่ใช่ราคานี้ คือ ทำเองขายเองครับราคาก็เลยจะประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการนี่เท่าไหร่ แค่พอได้แบบว่าได้ขายขายได้ก็ดีใจแล้วครับ อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นแบรนด์ซิโฟเลียครับแบบนี้แปดสิบบาทครับอโลคาเซียครับแบรนด์ซิโฟเลีย แล้วก็ ไตคัลเลอร์อย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมจะรวดเร็วสักนิดนึง ผ่านไปแล้วหกนาทีนะ เพราะว่าผมจะจำกัดประมาณสักสิบนาทีเพราะผมไม่อยากให้พี่ดูนานเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อกัน อันนี้เป็น อะไรวะนางกวักด่างเหลือง ไซส์อย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ด่างดีด้วยนะ เออด่างดีด้วยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็จะเป็นอ่าพระโชคกาชันนี้ผ่านไปเลยนะมาที่อันนี้ดีกว่า อย่าไปซีเรียสกับการขายของผมนะ เพราะว่าอันนี้ครับรวยโชคโคตรรวยอย่างนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พวกนี้ผมจะขอค่าส่งแยกนะครับคือผมจะสรุปง่ายๆเลยว่าเนี่ยอย่างอันนี้นะ คือเสร็จสับเลยที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ครับอันนี้ก็คือค่าส่งอาจจะต้นละ คือต้องแยกเป็นต้นต้นละหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าขายเดี่ยวๆคืออย่างเงี้ยก็คือต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าส่งอีกหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ จะเป็นเศรษฐีก้านป่องแดงนะครับอย่างนี้ต้นละสองร้อยก็คือสามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้ต้นละสามร้อยรวมส่ง อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับสามร้อยบาทรวมส่ง กุมารทองครับ กุมารทองนะครับสามร้อยบาทรวมส่ง แล้วก็เศรษฐีมีทรัพย์สีทอง สามร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็กุมารแดงครับ นี่กุมารแดงผมมีให้เลือกนะจริงๆมีหลายต้นอยู่ สามร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันครับฟอร์มประมาณนี้เลยไซส์ ครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้สยามมอนครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ต้นขนาดไหนเหรอก็นี่เลยครับ คืออันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะครับวันนี้นะครับผมก็พามาดูแบบคร่าวๆพอได้พบเจอกันนะครับก็ เดี๋ยว ยังไงผมก็จะอัปเดตราคานะครับไม้ในสวนของผมเรื่อยๆ ฝากสวนเล็กๆผมด้วยนะครับสวนบุญประจวบนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะมีทั้งกล้วยไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็ไม้ผล ไม้ยืนต้นนะครับไม้ขุดล้อมรับจัดสวนนะครับแล้วก็มีทั้ง อุปกรณ์การปลูกหรือ ทุกอย่างเลยนะครับถือว่ามาแบบทักมาเลยที่เดียวครบจบนะครับแล้วผมก็รับจัดสวนทั้งในและนอกสถานที่อยู่ที่ต่างจังหวัดผมก็รับนะครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องระยะทางเข้ามานะครับ แอดแอดไลน์มาทักกันได้นะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการ ทำเกษตรอย่างนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ